ที่สิบสทสวดรัตนาปร,ริอยังกินจิปิตังอิทวาบุรังวาสเกสุวายังรัตนาปณนตังนโนูสังอัติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวทัทถิโหตุขยังวิรคาคังอมตังปณีตัง ยะทัชชาสักยามุนีสมาหิโตนาเตนาธรรมเมนะสมาธิกิณจิอิทัมปิทัมเมรัตนังปะนิตังเอเตนาสัจเจนะสวัสดิภูตุยัมพุทธเศรษฐูบริวันไดยิสุจิงสมาธิมานันตะอริการยะมาหุสมาธินาเรนะสมเนาวิชิติอิทัมปิทัมเมรัตนังปะนิตัง เอเตนะสัจเจนะสัทถิโหตุเยปุคลาอาถาสตังปัสสาจัตตาริเอตานิยุคานิหติเตทกขินเยาสุตัสสาสาวกาเอเตสุทินานิมหัพพลรานิทักปิสังเคราตนังตนิตังเอเตนะสัจเจนะสัทถิโหตุเยสุปยุตามนสาทันเหนะนิกามิโนโคตมาสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังพิไคหค่ะ ลัทธามาิานิพุติงคุณชมานาอิทัมปิสักเเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุขีนังปุรานาังนาวังนาทีสัมภวังวิรัตตจิตตายาตทิเกภวัสมิงเตขีนาพีชาอะบรุณหิฉันทานิพันติธีรายาถายาันปติโปอิทัมปิสักเเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุ บทที่13บ,บทสวดธรรมบทสหัสวรรษอัตตาหเวชิตังเสโยยาจายังอิตราปรชาอัตตะทันตสัสตะโอสัสสะนิจังสัญญตาตจาริโนเนวเทวนะคันทับโพณานะมารสหพรมุนาชิตังอปะชิตังกัยิราตถา,าโรปสสะชันตุโน บทที่14บทสวดเกสาปุตตสูตรภา,า,า,ารสิตาวิธังเตนะพัคววตาชาณตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัพพเทนะเอทะตุมเหมาอนุสาเวเณมะประรัมมะประรายมาอิติอิรายมาปิตากะสัมปะทานนะมาตักะเหตุมานายะ้าเหนะมาอากาะรปริปิตะเกนะมาทิฏฐินิชา นัคขันติยามาพพะรูปตายมาสมโนโนคุยธาตุเมเหอตตาวะชาเนยธาอิเมธมาอกุสลาอิเมธมาสาวะชายอิเมธมาวิญย <tr> <night> ูคารหิตาอิเมธมาสมตะสมาธนาอหิตายาทุขายะสัมวัตติิอัตตุเมเหปชาเฮยยาธายาธาตุเมเหตตาวะชาเนยธาอิเมธมาอกุสลาอิเมธมาอนาวชา อิเมธรรมาวิญูปสัสสาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขาย,าสะ,ยาเเะสันวตัตติเตตัฏฐุเบเหอุปัสสภะชะวิหะเบรยานาติบทที่สิบห้าบทสวดปะเบย,ยสุปอุปปานิยติชีวิตาภัพมายุนชะรูประนิตาสนาสันติตานาเอตังพยังมรเนเปฆามานุ กุญญานิกายิราถะสุขาวหานิปุปนิยติชีวิตะมะปามายังชรูปานิตาสนานสันติตานาเอตังพยังมรารณีเปขมาณูโลกานิสังปะชะเหสันติเปโขโยทากายเณสังยมูวาจายาอุทาเจตาสาตังตัสเตสเปตัสสุขายาโหติยังชีวามานูปะการติบุญยังธรรมูหเวรคติธรรมจาริ สุจิณสุขนาวหาติเอสานิสังโสธรรมสุจินเนนาทุขติงัชติร,ร,รัมมารีสเพสังขาราอนิจาติยาธาปัญญายาปสติอัฏฐะนิพินทติทุเขเอสามะโควิสุทธิยาสเพสังขาราทุกขาติยะธาปัญญายาปสติอัฏฐะนิพินทติทุเขเอสามะโควิสุทธิยาสเพ,ส ritis, สเพธัมมาอนัตติยะาธาปัญญายาปสติ ทะมิพินทติทุเขเอสะมโควิสุทธิยาบทที่16ประสวอปปะดอัปันนกชาดกอปันนกถฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตะธัญญายะเนทาวิตังคันเหย,ยะอป,ปันนกังพะหุงเวสารนังยันติ ปภาัตานิวนานิจ่าอารามะรุขเจตยานิมนุสสาพยาตาชิตาเนตังโขสารังเขมังเนตังสาราังพุตตมังเนตังสารนามาคัมมาสัพพทุขาปมุจเติโยจะพุทันจะธรรมันจะสังขันจะสารังคตโตจตาริอริยาสัจจานิสัม,มปัญญ,ญายะปสติทุกขังทุกขะสัมปาทางทุขะสะจจะอติกามัง เรียนจาอัถฐานคิกางทุกขูปะสมาคามินางเอตังโขสรารนังเขมังเอตังสรารนามุตมมังเอตังสรารนามาคัมมะสัพพุกขาปมุจติบทที่17บเจ็ดบทสวดพัเทกะรัตขาาัถาอตติตังนานนาวะคัมเมยะนณปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทตัตีตามไปหีนันตางอปัตัญจาอนาคาตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลาไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจาโยธรรมังตถาตถาวิาปัสสติอสังหิกรังอสังกุปังตังวิทุวิทามะนุพะรูไเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่น ให้คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหน,นึ่นนงๆให้สุโปร,ง,ปรงเธออาเชวะกิจมาตปับบงโกชัญญามาระนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุงร่งไนทีนงสังครันเตนะมหาเสนนามจ,จุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจ,จุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีกับเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอ,อโหรัต,ตมามตันทิตัง ตังเวภะเทกะรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เก็ดครัางทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลวว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนิแลบทที่18บทสวดพินหะปะจัจจะเวขณะปาถะแปลชราธรรมมุมหิชรังอนาตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพลความแก่ไปไม่ได้พยาธิทำมุมหิพยาธิงอนติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมมุมหิมรณังอนติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพลความตายไปไม่ได้สัมเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววิาภาโวเราจะเราเป็นต่างๆถว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งพวงกรรมสัตว์กมีกรรมทายาโทกรรมโยนีกรรมพันธุกรรมปฏิสรนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมางกริษามีกัลยาณังวาปปะกังวาตัสสะทายาทาภวิ กรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจจะเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดบทที่สิบเบทสวดเทวตาอุยโยชนาคถาบทส่งเทวดา ทุขปตตาจะนิทุขาพยาปตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาหุมนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามพสัพพตังุญญาสัพพทางสัพเพเทวานุโมทันตูสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตูสัทายาสีลังรักขันตูสัพพทาภาวนาพิรตตาหุนตูขัฉันตุเทวตาขตาสพเพพุทธาพร,ประปตาปเจกานานจะย,ยังพลังอรหันตาน,านาตันจเตเชนะ รักขักพันธานิสพโซ่บที่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาท่านธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามาเซย,ยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีเตคเรโพธิคเรตะหิ่งตะหิ่งตาธรรมทานเนนาพวันตุบูชิตาโสถิงกระเดทาวิหารามันทะเลเทราจมชานวากาจพาัพิคโว สารามิกาธานาปติปาสกาคามาจาเทสานิคามา,จาอจสราสป,ปานภูตาสุขิตาพวันตุเตชลาภุชายยติจาอันทัสมภวาสังเสทิชาตาอัฐาโบปปาติกาเนียยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเทติทุกษะกรรณตุสังขยังฐาตุจิรังสตังคามูธรรมธาราจาปุคลาสังโคโหตุสมโควะอัายะจาิตายะจา อัเหรักตุสัทธมูสัพเทติธรรมจาริโนพุททิงสัมภาุิยามะธรรมเมอริยป,ปะเวทิเตขวที่21บทสวดสัพพะปฏิธานาคถาปแปลพระราชินิพลในรัชกาลที่4ท่านธรรมยังปฏิธานาคาถาโยพนามเซ บุญยสิธานิกตัสะยานัญญานิกตานิเมขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เตสัญจะภาคินูหนตุสัตตานันตาปมานกาและแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยคือชนหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมันดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นทิฏฐามีจับปะยาทิฏฐาวา่าอันเยมชตาเวริโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาติดถันติโลกัสสงเดภุมมาจตุโยนิกาและมีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ปัญเจกะจตุโวการาสังสารันตาภาวะภเว มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปฏิทานมมสัตว์เหล่าใดทราบการให้สนุนของข้าพเจ้าแล้วอนุโมทันตุเตสยังขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเธอเยจิมังนัประชานันติก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้สนุนของข้าพเจ้านี้เคว,วาเตสังนิเวทยุขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น ญาทินานาปุญญานางังอนุโมทานาเหตุตุนาเพราะเหตุคืออนุโมทานาบุญทั้งหลายที่ข้าพระเจ้าให้แล้วสัพเพสัตตาสถาหุนตุขอสัตทังพวงจงอยา่างเวศอเวราสุขชิวิโน,โนอยู่เป็นสุขเสมอเธอเขมปะปะทันจะปับปุนตุและจงถึงทางอันเกษตรเธอเดสา,าสาเสชตังสุขาขอความหวัง ดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเธอ สัจจะธิธฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระพรัตนตรยัยด้วยการสาธยายบสวดมนต์พระสูตรพระปริษและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวดดัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอให้ผลจักทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพระเจ้าทั้งหลายเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนมูทนา และเมื่ออนุมูลธนาบุญแล้วโปรโดอํานวยพรให้แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายและวัตถุมงคลพระกริ่งภรีพินาศโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบรวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระบาริสและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทอนสาธุ